สวัสดีค่ะ ดิฉันปรีดาแทนออมทอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ประจำแผนกวิชาสัตวศาสตร์ ได้ปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอนในรายวิชา การเพาะเลี้ยงปลาสวยงาม ระดับชั้น ปวช สอง สาขาการผลิตสัตว์น้ำ วิชากฎหมายแรงงาน ระดับชั้น ปวช สอง สาขาการผลิตสัตว์น้ำ วิชากฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับงานอาชีพ ระดับชั้น ปวส สองทับหนึ่ง และ ปวส สองทับสาม สาขางานการผลิตสัตว์ นอกจากนี้แล้วยังรับผิดชอบงานที่สถานศึกษามอบหมาย คือ งานวิทยาบริการและห้องสมุด ซึ่งมีหน้าที่ดังนี้ จัดทำโครงการจัดซื้อสื่อประกอบการเรียนการสอน เรียนฟรี สิบห้า ปี ระดับชั้น ปวช วางแผนพัฒนาการบริการห้องสมุด และศูนย์การเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย จัดระบบการบริการให้ได้มาตรฐาน ประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงานตามลำดับขั้นตอน ดูแลบำรุงรักษาห้องสมุดให้มีความสะอาด พร้อมที่ให้การบริการแก่นักเรียนนักศึกษา และปฏิบัติงานอื่นตามที่วิทยาลัยมอบหมาย